สวัสดีค่ะ ตอนนี้พรอยู่ที่ งานเกษตรนครสวรรค์อันนี้เป็นศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์นครสวรรค์สำนักงานพัฒนาพันธุ์สัตว์กรมปศุสัตว์ ให้ดูที่ป้ายตรงนี้ก่อนนะคะ อยากจะพาไปดูข้างใน นี่ ยินดีต้อนรับ มีไข่ด้วย ไข่จริงๆนะนี่ไม่ได้ไข่เล่นๆ ไข่จริงๆ ไข่เป็ด สวยมาก เห็นไหมเอ่ย สวยไหมคะนู่นไก่ขันใหญ่เลย นี่ลูกเป็ดลูกเป็ดเป็ดกาบกาบ เป็ดบางปะกงเพศเมียตัวละ25 บาท
ครับเพศผู้นะครับในรุ่นนี้นะครับ
กำลังร้องลั่นเลย
ควายทั้งหมด8ตัวนะฮะ ถือว่า เป็นควายที่มาจากหลายพื้นที่ แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากอุทัยธานี นะมีมาจากเชียงใหม่นะครับนครสวรรค์ ครับทั้งหมดนี่เป็น8ตัว
ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย ไอ้นี่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ไก่ดำไก่นครไทยไก่ดำ
ดำจริงๆด้วยเท้ายังดำเลย <laughs>
นะครับรุ่นนี้ถือว่า
ไอ้นี่น้ำนี่เราผสม
งามนะครับแต่ละตัวนี้เตรียมตัว
น้ำยาใช่ไหม
ผมไม่นั่นครับไอ้วิตามิน
มา ถือว่าเตรียมตัวมาดีนะครับสูสี
โอ้ไก่ดำนครไทยอยู่นี่เอง เพศผู้สีขนสร้อยคอสร้อยปีกสร้อยหลังสีส้มแกมแดงตัวเมียสีขนลำตัว และปีกสีเหลืองขลิบดำ หลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ โอ้ยลมพัดดีจ้ะ
ตอนนี้ น้ำขึ้นมาแต่ว่าพี่น้องควายของเราไม่
แกะ
ถอยนิดๆนะครับ นี่ รอให้กำลังใจ
อันนี้เป็นโค
ควายแต่ละตัวในสนามนะครับ
อเมริกันบรามัน
นะตอนนี้อยู่กัน ต้องทึกนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับควาย
โคพันธุ์ตาก
เข้าประกวดเนี่ยเยอะมากนะครับ
ถิ่นกำเนิดโคพันธุ์ตากเป็นลูกผสมระหว่างพันธุ์ชาโลเล่กับพันธุ์บรามัน
โดยเฉพาะในเรื่องฟันน้ำนม ผู้นะครับ มีควายส่งเข้าประกวด เพศเมียมีควายส่งเข้าประกวด16ตัว ฟันน้ำนม เพศผู้มี18ตัว วันนี้ กรรมการเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่ว่า คงไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ากรรมการเราผ่านเวทีที่ มีควายเข้าประกวดแบบ ล้นสนามมาแล้วนะครับ ตัดสินกันทีนึงถึง4 ทุ่มนี่ก็มี ในหลายสนาม นะครับ